ยุบบวมไวแผลเข้าที่เร็วหลังศัลยกรรมทำยังไงไปดูกันนะครับ ก็หลังการทำศัลยกรรมนะครับการจะทำให้แผลยุบบวมแล้วก็เข้าที่ไวนะครับเราก็ต้องทำการนอนยกหัวสูงนะครับประคบเย็นนอนยกหัวสูงยังไงก็คือนอนยกหัวสูงประมาณ 45 องศาเอาหมอนรองศีรษะประมาณ 1-2 ใบแล้วก็ประคบเย็นก็คือเอาเจลเย็นประคบเมื่อเจลหายเย็นก็ต้องเปลี่ยนเป็นเจลเย็นอันใหม่นะครับประคบบริเวณที่ทำผ่าตัดไปนะครับยิ่งประคบบ่อยในช่วง 1-2 วันแรกจะค่อนข้างได้ผลทำให้เลือดหยุดไหลแล้วก็แผลเข้าที่เร็วหลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันเราอาจจะเปลี่ยนเป็นเจลอุ่นหรือว่าผ้าประคบอุ่นนะครับเพราะว่าการประคบอุ่นก็จะทำให้เลือดไหลเวียนไปบริเวณนั้นดีแล้วก็ทำให้เลือดที่มันคั่งค้างหรือว่าเลือดที่มันออกมาครับสามารถไหลกลับเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีนะครับแผลมันก็จะยุบบวมไวขึ้นนอกจากนี้ก็ยังมียาลดบวมต่างๆนะครับที่หมอจะจ่ายไปหรือว่าที่คลินิกของเราจ่ายไปนะครับก็จะช่วยให้แผลมันเข้าที่แล้วก็หายช้ำเร็วนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบในคลิปต่อไปนะครับ